สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับไลออนพิงค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่อ้อมาทำหน้าที่แทนพ่อเล่ พ่อโอเล่ พ่อโอเล่กับลีโอไปไปไหนทิกเกอร์
ไปตกเบ็ด
ไปตกเบ็ด
ตอนนี้ครับลีโอหมุนจนเมื่อยมือแล้วครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้
แล้วแม่แม่อ้อก็เลยทำความสะอาดข้างบ้านดาย่า แล้ววันนี้ทิกเกอร์เจอสัตว์ชนิดหนึ่ง
คือหนอน
คือตื่นเต้นมากเลยเรียกแม่อ้อมาดู
แม่หนอนมัน หนอนมันมีพิษไหมอะ
เอ่อ หนอนมีพิษไหมที่แม่อ้อรู้นะคะ ก็คือไม่มีพิษ
แล้วมันกินอาหารเป็นอะไรอ่ะเป็นหญ้าหรือเปล่าอ่ะใช่มันกินหญ้า
เดี๋ยว เออใช่ คือทิกเกอร์อยากรู้ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ เด็ก
แล้วมันจะกลายเป็นผีเสื้อมันกัดได้ไหมอ่ะ
ใช่ แล้วเด็กๆคนไหนที่รู้นะคะว่าหนอนมันกินอะไรเป็นอาหารช่วยคอมเมนต์บอกทิกเกอร์ด้วยนะคะ นี่วันนี้
แล้วหนอนมันกัดได้ไหมอ่ะ
แม่อ้อจะพามาดูทิกเกอร์จับหนอน หนอนมีสีอะไรบ้างที่ทิกเกอร์จับมาได้
เฮ้ยตัวนี้มา
มีสีดำแล้วก็สีเขียว
เขียว
ทิกเกอร์บอกจับครั้งแรกทิกเกอร์ว่าไงนะ น่ารักมากเลยใช่ป่ะลูก
ใช่ครับ
ใช่ มีลูกกระตาด้วย
นี่ไงคือสีดำ
อันนี้นะคะคือสีดำและสีเขียวเด็กๆคนไหนรู้ว่าหนอนชนิดนี้คือหนอนอะไรช่วยคอมเมนต์บอกทิกเกอร์ด้วยนะคะ ทิกเกอร์อยากรู้มาก ทิกเกอร์ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยยังไม่เคยรู้เลย
ทิกเกอร์ตื่นเต้นใช่ไหมลูก
ครับแม่
ใช่ ทิกเกอร์เรียกมาดูใหญ่เลย แล้วก็จับไว้ตอนแรกว่าจะให้พ่อโอเล่มาถ่ายคลิปให้ดูใช่ไหมลูก แต่ทิกเกอร์บอกว่าเราถ่ายกันเองดีกว่า อันนี้ก็เลยเป็นคลิปแรกที่แม่อ้อถ่ายให้ทิกเกอร์นะคะ ทิกเกอร์เลยบอกว่าอะไรนะ
อยากให้แม่พา
อยากให้แม่ถ่ายบ้าง อ่ะแม่ก็เลยทำหน้าที่แทนพ่อโอเล่นะคะ เด็กๆคนไหนรู้นะคะว่าหนอนชนิดนี้กินอะไรเป็นอาหาร แล้วว่า แล้วก็ชื่อหนอนอะไร ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อ่า ทิกเกอร์เลยอยากรู้
ต้องไปอยู่ที่ไหนอ่ะมันต้องไปอยู่ตรงหญ้าแล้วทิกเกอร์จะไปปล่อยนะครับ
ไปปล่อยตรงไหนลูก
ตรงนี้
วันนี้คือการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่เคยออกมาข้างบ้าน อะไรอ้อนทำการปล่อย
นี่
หายไปแล้ว อ่ะ ทิกเกอร์บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
กลับบ้านเขาเลยใช่ไหมลูก อ่ะ ทิกเกอร์ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทิกเกอร์ด้วยนะครับ
อ่ะ แล้วก็บ๊ายบาย
อุ้ยอันเจอตัวอะไรด้วย
หนึ่ง
แม่นี่ตัวอะไรอ่ะ แมลงเต่าทอง
ทิกเกอร์ทิกเกอร์รู้จักไหมอันนี้คืออะไร
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง